วันนี้ ช่วงบ่าย เราก็จะมีพิธีในการขลิบผม ในการปลงผมนาค ทั้งหมด 71 รูป 71 คน ต่อจากนั้นเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ ก็เชิญคณะสัตยาญาติโยมมาร่วมกัน มาร่วมอนุโมทนาในการได้บวช ภิกษุสามเณรขึ้นมาในพระศาสนาเราเพิ่มขึ้นมา ถึง 71 รูป เพราะฉะนั้น การได้อนุโมทนาก็เป็นกองบุญมหาศาลแม้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานของเรา แต่เราได้ร่วมกันอนุโมทนา มุทิตาจิตพอยินดีกับผู้ที่เขามีโอกาสได้บวชขึ้นมาในพระศาสนานี้ เพราะศาสนาของเราจะมีความมั่นคงยั่งยืนไปถึงอนุชนรุ่นหลังของพวกเราเป็นที่พึ่ง ของผู้คนทั่วไปก็เพราะมีกุลบุตรกุลธิดาเข้ามาบวชในพระศาสนานั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่ เรามีผู้ที่เขามีศรัทธา มีความพร้อมที่สามารถปล่อยวางละวางภาระธุระ ภายนอกที่เขาเคยรับมานั้น สามารถปลงวางสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้เข้ามาสู่พระศาสนาด้วยการบวชขึ้นมานี้ เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งเราก็มาแสดงออกถึงความยินดีถึงมุทิตาจิตพอยินดีกับการได้บวชมาของผู้ที่เขามีโอกาส แล้วเราก็ได้ร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมอุปถากวัฏฐากในสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ในสภาพของนักบวชอันนี้จึงนับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับพวกเรา ชาวพุทธทั้งหลาย แล้วก็พวกนาคทั้งหลายก็ต้องให้เตรียมให้พร้อมสมบูรณ์ที่จะบวชขึ้นมา นับตั้งแต่เบื้องต้น การสวดขันนาคการท่องขันนาคก็ต้องให้มันได้คล่องแคล่วชัดเจน แล้วกิจวัตรข้อวัตรต่างๆทั้งหลายต้องฝึกต้องให้รู้จัก ว่าเราควรมีกิจวัตรอะไรที่เราจะเป็นหน้าที่ของเราในเพศของนักบวชเราจะต้องทำอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนั้น แล้ว พระวินัย ที่มาในพระปาติโมกข์คือ ในหนังสือนวโกวาท แม้เราไม่ได้อ่านเองไม่ได้ศึกษาเองก็ให้ พระเก่าพระพี่เลี้ยง ท่านอธิบายให้ฟังท่านพูดให้ฟัง เพราะไม่ใช่ว่าจะมาพูดกันจ้ำจี้จ้ำไชกันอยู่ เพราะมันมีอยู่ในตำรับตำราแล้วเราก็ไปศึกษาต่อเบื้องต้นเราก็ให้เข้าใจให้เข้าโครงเข้าใจ ในหลัก ธรรมหลักในหลักพระวินัยนั้นเพื่อการบวชขึ้นมาแล้วเราจะไม่ได้ไปทำผิดพลาดอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาเพราะความเคยชินของคฤหัสถ์ในความเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสแต่คฤหัสถ์แม้นคฤหัสถ์ฆราวาสทำแล้วไม่ผิดแต่นักบวชแล้วไปทำอย่างนั้นไป มันไม่ได้มันผิดพระวินัยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาให้เข้าใจให้รู้ในหลักพระวินัยนั้นๆให้เข้าใจให้ถ่องแท้เพื่อเราจะไม่ไปทำผิดพลาดอย่างนั้น นี่แหละในเบื้องต้น ที่นาคจะต้องศึกษาจะต้องฝึกต้องอบรมให้รู้ให้เข้าใจและให้เป็น ว่าการบวชขึ้นมาของเราเราบวชเข้ามาเรามีเจตนาบวชเข้ามาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลโดยเฉพาะต้องเพื่อจะถวายพระราชกุศลนั้นให้พระเทพ เราก็ต้องเป็นบุคคลผู้สร้างกุศลขึ้นมาได้สร้างบุญสร้างกุศลขึ้นมาได้เราจึงจะได้ น้อมถวายบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นให้แก่พระเทพเพื่อให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยเราไปยืนนานแสนนานต่อไปนั้นเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนี้ นาคทั้งหลายก็ต้องให้มีความรู้ความฉลาดความเข้าใจในข้อวัดในข้อปฏิบัติทั้งหลาย แล้วเมื่อเราบวชขึ้นมาแล้วเราก็ปฏิบัติได้ถูกต้องมันก็เป็นบุญกุศลแม้ถ้าเราต่อไปเราอยู่ในพระศาสนาได้ต่อไป แต่เราก็จะเป็นพระที่ดีเป็นพระที่ เป็นพระที่ฉลาดเป็นพระที่ทรงธรรมต่อไปแต่ถ้าหากพวกเราท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในศาสนาเพราะอาจจะมีภาระมีธุระที่จะต้องรับผิดชอบ เราไม่สามารถปลงวางภาระทั้งหลายเหล่านั้นมาได้อย่างเด็ดขาดเราต้องศึกหาลาเพศออกไปรับภาระต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นต่อไป เราก็จะ มีข้อวัดมีข้อปฏิบัติหรือมีแนวทางของข้ออรรถข้อธรรมที่ไปประพฤติปฏิบัติต่อไป เพราะชีวิตไม่ว่าชีวิตของนักบวชหรือชีวิตของคฤหัสถ์ฆราวาสก็ตามถ้ามีการปฏิบัติธรรมอยู่อย่างสม่ำเสมอเป็นผู้มีธรรมะคู่เคียงไปกับการดำเนินชีวิตแล้วชีวิตนั้นล้วนแต่มีความสุขความเจริญตลอดไป แล้วหน้าที่ทั้งที่จะต้องแนะสอนหน้าที่ที่ต้องเป็นแบบอย่างให้แก่พวกนาคพวกพระใหม่ที่จะบวชเข้ามาในพระศาสนาก็คือพวกพระเก่าเราข้อวัดข้อปฏิบัติทั้งหลายเราจะต้องมีความเคร่งครัดให้เป็นแบบอย่างให้แก่ผู้ใหม่ได้ ถ้าพระเก่าผู้เก่ามีความเหลวไหลเหลาะแหละโลเลผู้ใหม่เขาก็มาเอาแบบอย่างความเหลาะแหละโลเลเหลวไหล ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นของผู้เก่านั่นแหละมันก็ทำความเสียหายให้เกิดขึ้นแก่วัดแก่ศาสนามันไม่เป็นมงคลไม่เป็นมงคลทั้งผู้เก่าทั้งไม่เป็นมงคลทั้งผู้ใหม่เพราะฉะนั้นผู้เก่าก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ถูกต้องให้แก่ผู้ใหม่ได้ โดยเฉพาะข้อวัดข้อปฏิบัติทั้งหลายว่า เจตนาในการบวชขึ้นมาเราบวชขึ้นมาเพื่ออะไรเราบวชขึ้นมาเพื่อการขัดเกลาเราบวชขึ้นมาไม่ได้เพื่อความมักมากเพื่อความสั่งสม ด้วยความ โลภโมโทสันต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่หยาบ มันไม่ควรจะมีอยู่ในหมู่ของนักบวชเรานักบวชเราจะต้องเป็นผู้มักน้อยสันโดษเป็นผู้ปลีกวิเวกเป็นผู้ สันโดษเป็นผู้ยินดีในความสงบสงัดเป็นผู้มีความภาคความเพียร ที่จะชำระกายวาจาใจของตนเองด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา เมื่อพระเก่าเรามีความเคร่งครัดมีความสำรวมมีความระมัดระวังมีความเรียบร้อยในกิริยามารยาทการความสำรวมแล้วก็มีความสมบูรณ์ในข้อวัดในข้อปฏิบัติทั้งหลายที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้นำพาประพฤติปฏิบัติมาจนเป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงไปที่ศรัทธาเป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสของหมู่ชาวพุทธเรามากมายเพราะฉะนั้นเมื่อพระเก่าเรามีความสมบูรณ์อย่างนี้แล้วพระใหม่ที่บวชใหม่เข้ามาในพระศาสนาเขามีตาเขาก็มาดูมีหูเขาก็มาฟังมีใจเขาก็รู้จักนำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังได้เห็นนั่นแหละมาคิดพิจารณาแล้วน้อมนำไปปฏิบัติพระใหม่ก็จะเป็นพระใหม่ที่ดีพระใหม่ที่มีข้อวัดพระใหม่ที่มีคุณธรรมมีความสมบูรณ์ในความเป็นพระ ที่น่ากราบไหว้น่าเคารพน่าศรัทธาสมดังในสังคำว่าในสังฆคุณว่าภิกษุทั้งหลาย ในสังฆคุณนี่ก็กล่าวไว้ว่าเป็นผู้ควรต่อการเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ที่จะเป็นเนื้อนาบุญของโลกได้ก็ต้องเป็นผู้ที่ทรงอรรถทรงธรรมเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดในหลักธรรมหลักวินัยในแล้วก็รู้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติด้วยความเข่งครัดเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมแล้วนั่นแหละคือเนื้อนาบุญของโลกอย่างแท้จริง ผู้คณะศรัทธาญาติโยมชาวพุทธเราที่เข้ามาอุปถากวัดถากภิกษุสามเณรในพระศาสนาในวัดเขาก็ปรารถนาต้องการบุญเพราะฉะนั้น ภิกษุผู้ที่จะให้บุญกับเขาได้ก็ต้องเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมเป็นผู้เคร่งครัดอยู่ในศีลอยู่ในธรรมสมบูรณ์อยู่ในข้อวัดอยู่ในข้อปฏิบัติ ท่านยังเปรียบเทียบไว้ประดุจดังเนื้อนาที่ดีนั่นแหละ เขาไปหว่านข้าวสักกระบุงหนึ่งเขาก็ได้ตอบแทนเป็น10 20กระบุงนู่นน่ะเป็น100กระบุงนั่นน่ะจึงเป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นการบวชขึ้นมาของพวกเราเราบวชขึ้นมาเรามีเจตนาอย่างไรเรารักษาเจตนาของเราให้สม่ำเสมอและตลอดไปเราก็จะเป็นแบบพระที่ดีสามเณรที่ดีต่อไปเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้หลังจาก ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้มา บวชเป็นสามเณรซะก่อนบวชเป็นสามเณร ที่วัดป่าบ้านตาดพร้อมกันบวชทั้ง71องค์ทั้ง71รูปเมื่อบวชเป็นสามเณรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะแยกย้ายไปบวชพระในสำนักที่เราจะสังกัดอยู่ ผู้ที่สังกัดอยู่ในวัดป่าบ้านตาด20รูปเราก็จะบวชอยู่ในวัดป่าบ้านตาดส่วนที่ไปสังกัดอยู่วัดอื่นเช่นว่าไปสังกัดอยู่วัดป่าบ้านจิกเราก็ไปบวชที่วัดป่าบ้านจิกหลังจากบวชแล้วภาคค่ำเราก็จะขอนิสัย ถ้าอยู่กับอุปัชฌาย์เราก็ขอนิสัยกับอุปัชฌาย์ถ้าไม่ได้อยู่กับอุปัชฌาย์อยู่กับอาจารย์เราก็ขอนิสัยจากอาจารย์ ที่ในวัดป่าบ้านตาด หลังจากบวชเสร็จแล้วภาคค่ำทุ่ม สักทุ่มหนึ่งเราก็ลงมาขอนิสัยเพื่อจะได้น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ สืบต่อไปอันนี้เป็นกิจของพระเราที่บวชเข้ามาในพระศาสนา เพราะฉะนั้นการบวชขึ้นมาของเราเราก็ให้พากันตั้งใจให้มั่นคงว่าการบวชขึ้นมาเราจะพยายามที่จะประพฤติปฏิบัติ ให้อยู่ในร่องในรอยของหลักธรรมหลักวินัยในปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่นำพาประพฤติปฏิบัติมาสิ่งใดควรละเราก็จะละสิ่งใดควรเจริญเราก็จะเจริญอันนี้แหละจึงสมกับเจตนาของเราที่เราจะบวชเข้ามาในพระศาสนานี้โดยเฉพาะว่าการบวชเข้ามาของคณะนาค ในครั้งนี้เรามีจุดประสงค์มีเจตนาในการบวชขึ้นมาเพื่อเฉลิมพระเกียรติน้อมถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพ อันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยเรา เพราะฉะนั้นการที่เราจะน้อมถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระองค์ท่านได้เราก็ต้องเป็นผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลขึ้นมาได้และเราก็จะเป็นผู้ได้บุญได้กุศลทั้งหลายเหล่านั้นแหละเป็นเบื้องต้นจากนั้นเราจึงได้น้อมนำเอาบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้มาจากการประพฤติปฏิบัติของเราเนี่ยจากการบวชของเราเนี่ยแหละน้อมถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระเทพ สืบต่อไปอันนี้ก็จะเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ เอานะรับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เตโย วิวันชันตุสัมภโร วินัสตุมันเตมภวัตวันตารายโย โสขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส เรสานิจัง ตามปัจจายโน จันตาร ธรรมา วันทันติ โยวานโน โสขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยาสันโดยคารอยขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตวาน อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสตุ จายาเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังโวทิจยสวาน สาตวาสาจะอายุจาชีวเสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภาบุทธานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตาย สทาโสติ ภาวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ แล้ววันนี้หลังจากทานอาหารแล้วหน้าก็ทั้งหลายก็มีกิจวัตรมีกิจกรรมที่ไปปฏิบัติแต่พร้อมเพรียงกันเนอะแล้วก็สักบ่ายโมงนี่ไงบ่ายโมงก็จะออกมาเพื่อขลิบผม เพื่อปลงผมกันต่อไปนะ